ลูกนะ มันคือตัวอะไรกวิน ตัวอะไรนะหมาใช่ไหมครับ ใช่ไหมมันใช่ตัวหมาไหมลูก เรียกหมาก่อน ใช่หมาไหมครับ มันคือตัวอะไรบอกแม่ก่อน มันคือตัวอะไรนะ
เนี่ย
หมาใช่ไหมครับ ไหนเรียกหมาก่อนเร็ว หมา หมา กวินเรียกหมาก่อนเร็วเดี๋ยวมันจะมาหา กวินเรียกหมายัง มันคือตัวอะไรครับ บอกแม่ก่อน อ่ะ ไหนหมาอยู่ไหน หมา ใช่ไหมกับพี่กะทิมันคือตัวอะไรคะ
หมา
หมา กวินมันคือตัวอะไรครับ มันคือตัวอะไรครับ คือตัวอะไรนะ ตัวอะไรลูกบอกแม่ก่อน แล้วมันคือตัวอะไรครับ เรียกมันก่อนแล้ว หมา หมา หมาอยู่ไหนชี้ให้แม่ดูก่อน หมาอยู่ไหนครับ อยู่นู่นน่ะลูกไป เอาบอกพ่อไป
อยากขึ้นไปอันนั้น
เดี๋ยวแม่ถามก่อนว่าหนูจะไปกินอะไรอันดับแรก
ไอเดิม
ไอติมของอีเกียเหรอคะ
ไม่ใช่หนูพูดผิดหนูอยากไปเล่นของเล่น
โอเค งั้นบอกพ่อ
พ่ออยากไปเล่นของเล่น